กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon Go ทุกท่านนะครับผม 22:39 นาทีนะครับค่ำคืนวันอังคารนะครับ มีอีเวนต์ครับ <laughs> จับปิกาจูหมวกอีกแล้วครับผม รอบนี้ครับน่ารักมากนะครับ ยังเป็นเงาอยู่เลยครับของผม โอ้โห มี quest รางวัลนะครับด้วย เดี๋ยวขอจับปิกาจูก่อนครับ ยังไม่ได้จับเลยนะครับ ตัวนี้มา 2 วันแล้วนะครับ ขออภัยที่ทำคลิปวิดีโอล่าช้าไปหน่อยนะครับผม โอ้กลัวจับไม่ได้ครับ ขออนุญาตใช้ <laughs> ราสเบอร์รี่เลยแล้วกันนะครับผมกับบอลดำไปเลยนะ บอลเหลืองไปเลยนะครับผม โอ้โหปิกาจูใส่หมวก ประมาณว่า adventure นะครับผม The Jungle อะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นนักสำรวจนะครับ แต่กระเป๋านะครับ อุ้ยได้ XL Candy เลยครับ แต่กระเป๋าครับเป็นกระเป๋า โอ้โห ปลาวาฬครับ น่ารักเชียวครับ โอ้โห ดูดิครับ สุดยอดจริงๆครับ Niantic เนี่ยนะครับ เอาปิกาจูมาให้กระเป๋าผมเต็มเล่นอีกแล้วนะครับ เอาละครับ ได้ตัวแรกไปแล้วครับ มี quest ค้างอยู่ครับ น่าจะเป็น quest ของเลเวลนะครับผม 41 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนกแก้ว นี่แหละครับ เจ้านกแก้วนะครับ บางคนเขาเรียกว่านกโบราณหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ สับปะรดจับเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันจะหาจับได้จากที่ไหนอีกนะครับผม โอ้โห เนี่ยครับ quest ของเลเวล 40 ไปเลเวล 41 นะครับผมได้นกแก้วโบราณเนี่ยนะครับ อย่างเท่ครับ โอ้โห น่าจะ ไม่แน่ใจครับตัวนี้มันมีเกิดทั่วไปหรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับผมหรือว่าเกิดเป็นบางทวีปหรือเปล่าครับ โอ้โปเกมอนใหม่ไปเลยครับตัวนี้เปิด dex เรียบร้อยครับโปเกเด็กของเรา อาเคนครับผม โอ้ต้องใช้เฮ้ยโอ้ร่างสองครับน่าจะเท่พอสมควรเลยครับผม โอ้ร่างสองนะครับผมน่าจะเท่พอสมควรเลยครับใช้50 candy ครับ ไม่แน่ใจว่ามีแค่2ร่างหรือเปล่านะครับผม โอ้ไม่ธรรมดาครับผม น่าลองนะครับน่าลองอย่างนี้ น่าลอง EVO เลยครับ <laughs> จัดหนักเลยดีกว่าไหมครับเนี่ยน่าสนมากเลยครับผมขออนุญาตนะครับผม ลูกอมนะ ลูกอมประหลาดตรึดสัดเลยครับ เป็น50 candy ครับผมใช้เลย นะลองดูครับเอาแบบเล้าใจกันไปเลยครับไหนๆก็ได้บันทึกคลิปแล้วนะครับผม ต้องการวิวัฒนาการอาเคนหรือไม่ครับจัดเลยครับผม อยากเท่ครับเอาไปยืนยิ้มได้ไหมไม่รู้นะครับจะได้ไปโชว์เพื่อนๆนะครับผม <laughs> ไอวง IV ไม่สนแล้วครับผมน่าจะ80นิดๆแหละครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมไม่น่าจะถึง90ด้วยซ้ำนะครับโอ้โห ก็เหมือนอีแร้งผสมนกแก้วอะไรยังไงไม่รู้ครับ เปิดโปเกเด็กอีกหนึ่งตัวครับผม โอ้บินอย่างโหดเลยครับ มันอะไรครับเนี่ยกิ้งก่า หัวเป็นกิ้งก่า หางเป็นกิ้งก่างู ขาเป็นเหมือนนกแก้วครับ มันกินอะไรเข้าไปครับตัวนี้ ตรงกลางขนเหมือนอีแร้งสีทองครับ <laughs> RKOS นะครับผมอู้ชื่อเหมือนพวก นักรบ กรีกโรมันอะไรประมาณนี้เลยนะผมว่านะ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ มาเล่าให้ฟังว่ามีปิกจูครับ แล้วก็ เนี่ยครับ จับเจ้าอาเคนนะครับ แล้วก็อีโวเป็น RKOS เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นยังไงกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้memory จะเต็มอีกแล้วครับผมขออนุญาตลงสั้นๆไว้ให้เพื่อนดูครับ2ตัวปิกาจูกับ RKOS ครับแหมเรียกยากเหลือเกินครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลย สวัสดีครับ